สมุทรปราการกันหน่อยรถสิบล้อขนทั้งดินและก็ทรายมาเต็มคันรถเลยจังหวะที่ถอยเนี่ยไม่ได้มองครับว่ามันมีเสาไฟฟ้าอยู่ด้านหลังสุดท้ายชนเขาให้ครับแล้วเสาไฟฟ้าเนี่ยมันก็หักเอียงแบบนี้เลยอะ
เทแล้วรถเปล่าแล้ว
เมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งครับ รถสิบล้อคันนี้ถอยไปชนเสาไฟฟ้าบริเวณถนนคู่สร้างประชาอุทิศนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนั่นเองครับ ตรงจุดนี้นะครับอยู่ด้านหลังวัดคู่สร้างเป็นถนนวงเวียนรถวิ่งสวนกันครับนี่ครับรถสิบล้อสีเหลืองคันนี้ขนทั้งดินทั้งทรายมาเต็มคันรถเลยเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ ท้ายรถครับพบเสาไฟฟ้าทั้งขนาดกลางขนาดเล็ก หักเอียงครับโคนเสาแตกจนเห็นเหล็กข้างในเลยนี่เห็นไหมมันไม่ได้ล้มลงมาแบบ หักทั้งอันน่ะมันเหมือนหักในอะครับ โดยมีคนขับรถสิบล้อคันนี้ครับในขวัญทรัพย์อุภัยอายุ สี่สิบสอง ปี ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่เอาแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นอะไรเขาให้แหละครับนี่ครับมอเตอร์ไซค์คันนี้ล้มคว่ำอยู่ครับแล้วก็มีสายสื่อสารเกี่ยวหน้ารถครับปรากฏว่าคนขี่ก็คือน้องพรชิตาอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ มีอาการเหมือน เจ็บที่ขาขวาครับเป็นแผลถลอกเลยอ่ะกู้ภัยก็รีบปฐมพยาบาลให้ถามไถ่ครับว่าไปโดนอะไรเข้าให้นะครับน้องก็เล่าให้ฟังบอกว่า
หมู่บ้านโครงการสอง
คือน้องเนี่ยเป็นพนักงาน
ไม่ อ๋อเราออกเราส่งของเสร็จแล้วกำลังจะกลับร้านเหตุการณ์เป็นยังไงคะเล่าให้พี่ฟังนิดนึง
ของร้านสะดวกซื้อ ก็ขี่รถไปส่งของให้กับลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยกำลังจะขี่กลับร้าน
เหมือนเขา
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆสายสื่อสารมันห้อยลงมาขวางถนน
หมดกันเลย
ก็เป็นจังหวะที่ไอ้รถสิบล้อเนี่ยมันถอยไปชนเสาไฟฟ้าพอมันหักใช่ป่ะไอ้สายสื่อสารก็เลยห้อยลงมาไงแล้วเป็นจังหวะที่น้องขี่รถผ่านมาพอดีโอ้โห หน้ารถเนี่ยครับน้องบอกว่า รถยกล้อทั้งคันเลยอะ
หมู่บ้านโครงการสองกำลังจะ
แล้วก็หงายหลังนะครับ
ไม่ตอนอ๋อเราออกเราส่งของเสร็จแล้วกำลังจะกลับร้านเหตุการณ์เป็นยังไงคะเล่าให้พี่ฟังนิดนึง
หล่นตุ๊บลงมาจากรถครับนี่ขาเจ็บไปนะ หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านช่วยกันยกรถแล้วก็พยุงน้องขึ้นมากันครับ
หมดกันเลย
ออกมาจากหมู่หมู่บ้านโครงการสองกำลังจะกลับร้าน
ไม่ตอนอ๋อเราออกเราส่งของเสร็จแล้วกำลังจะกลับร้านเหตุการณ์เป็นยังไงคะเล่าให้พี่ฟังนิดนึง
ใช่ หนูขับมา แล้วเหมือนเขาชนแล้วมันก็ล้ม แล้วไอ้สีน้ำตาลก็ ร่วงใส่หัวแต่หนูใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไฟสายไฟเกี่ยวรถแล้วรถก็ยกหน้า
อืมแต่รถไอ้สายไฟเนี่ยเกี่ยวกับรถไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเลยใช่ไหม
ใช่เกี่ยวหน้ารถขึ้น
อ๋อเกี่ยวหน้ารถก็คือรถยกล้อเลยแล้วเราเจ็บอะไรเยอะแยะไหมคะ
เจ็บขา
เจ็บขา
รถทับขา
รถทับขา
โหเป็นจังหวะที่ พอดิบพอดีเลยนะยังโชคดีที่น้องไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับแต่ก็เจ็บไปเหมือนกันนะนะ ตำรวจสอบสวนครับก็อย่างที่เราเมื่อกี้เล่าไปนั่นแหละครับตรงกันก็คือ รถสิบล้อคันนี้ขนดินทรายบริเวณวัดเพื่อจะไปทำถนนนะครับระหว่างที่ถอยหลังคนขับไม่ทันได้ระวังว่ามีเสาไฟฟ้าอยู่ก็เลย ชนอย่างแรงครับเสาไฟฟ้ามันก็หักเอียงแบบนี้ แล้วก็สายสื่อสารมันก็ห้อยลงมาน้องคนเมื่อกี้อ่ะอ่ะน้องจากร้านสะดวกซื้อโลตัสใช่ไหมเนี่ยอ่ะขี่รถกำลังจะกลับร้านครับพอดิบพอดีเลยนี่รถล้มเลย